ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับ ครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินพร้อมบ้านนะครับเนื้อที่2ไร่2งานกับอีก80ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นบ้านพร้อมอยู่นะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบที่ดินของเรานะครับจะมีต้นไม้นะครับ เขียวขจีนะครับอยู่ในที่ดินของเราแล้วนะครับจะมีต้นมะม่วงนะครับต้นกระท้อนนะครับเดี๋ยวผมรายละเอียดที่ดินนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเราวิ่งออกตรงออกไปนะครับประมาณ400เมตรนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นถนนดำนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับเราเข้ามาประมาณ400เมตรนะครับเราจะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับแล้วก็พอเราออกไป400เมตรนะครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถนนใหญ่หมายเลข3422นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ650เมตรนะครับถ้าว่าจากถนนใหญ่เข้ามาถึงของเราเลยนะครับก็อยู่ที่650เมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่หมายเลข340นะครับก็อยู่ที่4กิโลกับอีก600เมตรนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่43กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่44กิโลนะครับแล้วก็จากตัวเนี้ยไปถึง ศาลายานะครับก็อยู่ที่64กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ FC ผมนะครับว่าใครที่มาจากทางด้านไหนใกล้นะครับของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่นะครับ นี่ครับของเรานะครับที่ดินเนื้อที่2ไร่2งาน80ตารางวานะครับของเรามีบ้าน ให้1หลังนะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับของเราถมให้แล้วนะครับเจ้าของขายเหมาอยู่ที่3.5 ล้านนะครับของเราก็จะมีรั้วรอบขอบชิดมี ประตู เหล็ก อย่างดีนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่นะครับของเราแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับด้านหน้าที่ติดถนนคอนกรีตนี่ครับของเรานะครับจากนี้นะครับเราไปนี่เลยนะครับของเราหน้ากว้างติดถนนนะครับอยู่ที่72เมตรนะครับนี่เลยเนี่ยครับ72เมตรสวยนะนี่ครับ แล้วก็ความลึกนะครับจากนี้นะครับ เราก็ตรงๆไปตามนี่เลยครับของเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ60เมตรนะครับเท่ากับว่าด้านหน้า72ความลึก60นะครับ แล้วก็พอถัดจากแปลงที่ดินของเรานะครับเข้าไปข้างในนะนี่ครับเข้าไปข้างในเราก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยนะนี่เพื่อนบ้านอีก2หลัง3หลังนะครับที่เขาปลูกบ้านไว้นะครับ ของเราห่างจากถนนใหญ่นิดเดียวนะครับถ้ามองตรงๆไปนะครับถนนใหญ่จะอยู่ ข้างหลังบ้านเราเองนะครับแต่เราต้องอ้อมไปทางนี้นะนี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดู แนวขอบเขตด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวในตัวบ้านเดี๋ยวผมพาไปชมนะนี่ครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบนะครับเขาเรียกว่าชอบความเป็นส่วนตัวนะครับไม่วุ่นวายนะครับแปลงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าก็จะมีคนกรุงเทพนะครับคนกรุงเทพที่เขามาซื้อไว้นะครับ นะครับก็ปลูกบ้านอยู่ด้านในถัดจากเราไปนะครับอีก2หลัง3หลังนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับหรือว่าเราปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยเลยก็ได้นะครับก็อยู่กันแบบก็เรียกว่าครอบครัวนะครับ พ่อแม่ลูกนะครับอยู่ได้นะครับเช้าไปทำงานเย็นกลับเข้าบ้านอย่างเงี้ยครับ ของเราน้ำไฟ พร้อมแล้วนะครับน้ำไฟมีหมดแล้วนะ นี่นะครับของเรามาถึงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับจากตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะครับ เนี่ยครับของเราหน้ากว้างติดถนนนะครับอยู่ที่72เมตรนะครับถือว่าสวยเลยนะครับ นะครับส่วนด้านนี้นะนี่ครับก็เป็นคนกรุงเทพนะครับที่เขาซื้อไว้นะนี่ครับแต่เขายังไม่มาทำอะไรนะครับแต่เขาทำรั้วทำอะไรหมดแล้วนะครับ ครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับ นี่นะครับพอเราเข้ามานะนี่ครับอันนี้คือจะเป็นประตูนะครับประตูหน้าบ้านเรานะครับ นี่ครับ ของเราเป็นอัตโนมือนะครับไม่ใช่อัตโนมัตินะนี่ครับพอดีผมให้ทีมงานผมกำลังเปิดอยู่นี่นะครับ <laughs> เดี๋ยว FC บอกว่าเป็นประตูเลื่อนอัตโนมัติไม่ใช่ครับเป็นอัตโนมือนะครับก็คือมือเลื่อนเอานะครับเนี่ยนะพอเราเข้ามานะครับเนี่ยครับเราก็จะมีประตูมีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ประตูค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนบ้านนะครับนี่บ้านหลังเนี้ยนะครับหลังใหญ่นะครับนะนี่ นะครับเรามีเพื่อนบ้านอยู่ข้างเรานะครับเนี่ยนะครับ ครับแล้วก็จากนี้นะเนี่ยครับเราเข้ามานะครับเข้ามาจากประตูปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางรถนะครับที่ทางเจ้าของก็ทำเอาไว้นะครับ รถเราก็วิ่งเข้ามาจอดในนี้ปุ๊บแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับเราจะมีบ่อเล็กๆอยู่หนึ่งลูกนะครับ เนี่ยครับ ตรงบ่อนี่ครับเราสามารถที่จะ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้ด้วยนะครับเลี้ยงปลาก็เรียกว่าอยู่แบบพอเพียงเกษตรพอเพียงเนี่ยก็ถือว่าเหมาะนะเพราะว่า ของเราจะมีต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงต้นกระท้อนนะครับ อยู่ในที่ดินของเราแล้วนะครับอย่างบ่อเนี่ยครับเราเติมน้ำเข้าไปนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้นะครับ เนี่ยพอผมเข้ามานะเนี่ยครับ ผมเห็นนี่เนี่ยนะครับ เนี่ยครับธรรมชาตินะครับ เขาสร้างรังได้สวยงามมากเลยนะครับเนี่ยมันเห็น นี่ครับโอ้โหนี่ครับก็เปรียบเหมือนคนนะนี่ครับคนขยันคนขี้เกียจเนี่ยเปรียบบางอันเขาก็ทำเป็นลวดลายนะครับสวยหรูเนี่ยตัวนี้ไหมเนี่ยครับนี่ไหมเนี่ยนี่
อันเปิดเขาตัวเมียตัวเมียทำ
นี่นะครับเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนกางเขนห้อยเนี่ยแม่เนี่ยโอ้โหรู้จักประดิษฐ์ประดอยนะครับก็เหมือนกับคนนะเนี่ยครับรู้จักทำมาหากินขยันนะครับ คนไหนเป็นผู้นำครอบครัวขยันนะครับลูกเมียก็ไม่อดตายถ้าคนไหนเจอผู้นำครอบครัวขี้เกียจนะครับ <laughs> อดตายทั้งบ้าน <laughs> ทีมงานผมเดินยิ้มอยู่ข้างหลังนะครับก็เปรียบเหมือนนะครับเหมือนกับนกเนี่ยนะครับคือผู้นำครอบครัวดีก็ ใจเย็นพวกใจเย็นครับเมื่อกี้คุยกันแล้วโอเคโอเค <laughs> เมื่อกี้ นี่ครับของเราก็จะมีต้นกระท้อนนะครับนี่นะนี่ครับต้นกระท้อนนี่ก็กำลังสมบูรณ์แบบเลยเนี่ยครับกำลังโตนะนี่ครับ เขาเรียกว่าต้นกำลังหนุ่ม ครับ กำลังหนุ่มกำลังอะไรนะครับเนี่ยอีกหน่อยเขาก็ออกลูกออกผลหมดแล้วนะครับ นี่อย่างต้นขนุนนี่ครับนะต้นขนุนนี่ของเราก็กำลังออกลูกเลยนะครับ นะครับผมพาดูบริเวณโดยรอบก่อนนะครับเดี๋ยวตัวบ้านเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับนะนี่ครับอันนี้คือ รอบๆที่ดินของเรานะครับ หน้าบ้านนะครับทางเจ้าของเองทางเฮียครับก็ปลูกต้นไม้สวยๆนะครับเฮียเป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะครับบ้านเราก็เลยร่มรื่นนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ขนุนนี่ก็ลูกนี่ใหญ่แล้วนะ นี่แม่ครับนี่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 ครับ นี่นะครับ เนี่ยครับเรายังมีพื้นที่นะครับพื้นที่เหลือนะครับที่เราจะ ปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยครับสำหรับคนที่มองหาที่ดินพร้อมบ้านอยู่เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับโอเคนะเนี่ยครับ ส่วนด้านแถบโน้นนะครับก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ ไม่ห่างจากเรามากนะครับ นี่ครับแล้วก็ยังมี มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตัวบ้านของเรานะครับ ตัวบ้านของเราก็คือปลูกสร้างคือเป็นเสายกพื้นสูงนะครับเสาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อย่างท่านใดที่จะทำเป็นห้องเพิ่มเติมนะครับในตรงนี้เรายังสามารถที่จะทำได้นะเพราะว่าทางเจ้าของเขายกพื้นสูงไว้นะครับอย่างเราเองเราก็อาจจะก่อไปอีกหนึ่งห้องสองห้องเพื่อจะเป็นที่เก็บของอะไรก็ยังได้เลยนะครับพอดีทางเจ้าของเองนะครับมีที่ดินอยู่อีกแปลงนะครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะวิ่งไปวิ่งมาดูแลนะครับตัวนี้ก็เลยบอกขายนะครับ เนี่ยครับก็คือส่วนตัวบ้านนะครับถ้าเรา เก็บทำความสะอาดโอ้โหบรรยากาศที่น่าอยู่เลยนะครับ ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับบันไดทางขึ้นชั้นบนตัวบ้านนะครับนี่ครับพอเราขึ้นมาปุ๊บนี่ครับ โอ้โหด้านบนนี่ครับลมเย็นมากเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือ บริเวณโดยรอบที่ดินของเรานะครับ นี่ครับพอเราอยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ มองไปหน้าบ้านของเราได้เลยนะครับนี่นะครับ นะครับพอจากนี้ปุ๊บเราเข้ามานี่นะครับอันนี้คือจะเป็น อีกหนึ่งห้องนะครับ ครับอันนี้ทางเจ้าของไม่ได้อยู่นะครับก็เลย เที่ยวไปเที่ยวมานะครับอันนี้ก็เลยอาศัยที่ว่าได้เก็บของนี่ครับ เนี่ยครับสำหรับคนที่ชอบเขาเรียกว่าสไตล์บ้านสวนเนี่ยถือว่าโอเคนะเนี่ยครับของเราด้านบนนะครับจะมีอยู่2ห้องนะครับอันนี้อีก1ห้องนะครับ เนี่ยครับอีก1ห้องแล้วก็อีกส่วนนี้ก็จะเป็นอีก1ห้องนะครับ เนี่ยครับทางเจ้าของเวลามาก็จะมานอนพักนี้นะครับนะเนี่ยครับด้านบนนะครับเรา ยังมีมุ้งลวดนะครับเราเปิดกระจกออกนะครับเปิดกระจกออกแล้วก็เปิดมุ้งลวดนะครับ อากาศเย็นมากนะครับลมพัดลมจะพัดผ่านเลยนี่นะครับ นี่ครับพอเราอยู่ด้านบนนะครับเรายังมอง ไปด้านล่างนะครับที่ดินของเรานะครับ นี่ครับแสงอาจจะมืดๆหน่อยนะนี่ครับเพราะว่าพระอาทิตย์กำลัง ย้อนกลับ กล้องนะครับเนี่ยผมพยายามหมุนไม่ให้มันมืดๆนะครับนี่นะครับมุมนี้นะครับยังมองเห็นด้านบนได้นะครับนี่นะครับถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้นะนี่ครับที่เราเห็นเป็นเสาไฟฟ้านะครับอันนี้คือถนนใหญ่หมายเลข3422นะครับ เข้ามานิดเดียวนะครับถ้ายืนอยู่นี่นะเสียงรถที่อยู่บนถนนใหญ่นะครับจะวิ่งตลอดเวลาเลยนะครับ เนี่ยครับที่เราเห็นเป็นเสาไฟนะครับเข้ามานิดเดียวนะนี่ครับ นะครับส่วนด้านบนก็จะมี2ห้องนอนนะครับ ผมพาไปดูด้านล่างนะครับครับเมื่อกี้ผมพาดูด้านบนนะครับ ของเราจะมีอยู่2ห้องนอนนะครับแล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านล่างนี่นะครับนะเนี่ยครับอันนี้ก็คือจะ ห้องน้ำของเราจะอยู่ด้านล่างนะครับส่วนด้านนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเก็บของเก็บอะไรได้ด้วยนะครับอย่างพวก เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ครับเนี่ย เพราะว่า2ห้องนอน1ห้องเก็บของแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ส่วนด้านนี้เราก็จะมาด้านหลังบ้านนะครับ นี่ครับหลังบ้านของเรานะครับก็จะมีต้น มะม่วงอันนี้ครับอาทูนะครับตอนนี้โอ้โหนี่ครับนี่กำลังอันนี้เลยกำลังสุกเลยนะครับนี่เนี่ยเวลาเขาสุกแล้วครับกินอร่อยนะนี่ครับเนื้อเขาเห็นไหม มองเห็นปั๊บรู้นะครับดูกล้องดำๆนะครับมันมืดยังไงไม่รู้ <laughs> นี่ FC ได้เห็นหน่อยนี่ครับนี่กำลังเหลืองเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โหบรรยากาศนะครับลมพัดเย็นสบายๆดีนะครับ เนี่ยด้านหลังนี่ครับ พอดีทางเจ้าของเองก็เก็บของไว้ด้านหลังนะครับ ครับอย่างอุปกรณ์นี่ครับเนี่ยเวลาเราเคลียร์ออกตรงนี้นะเนี่ยครับเราจะได้พื้นที่เก็บของอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าทางเฮียเองนะครับทางเจ้าของนะครับก็ไม่มีเวลานะครับ แล้วก็ด้านหลังของเรานะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับตัวนิดนึงนะ เดี๋ยว FC ผมจะได้ไม่งงนะครับนะ เดี๋ยวผมมาตัวนี้หน่อย ครับด้าน คือจุดนู้นนะครับคือถนนนะครับที่ผมยืนอยู่เข้ามาในปุ๊บนะครับมานี่นะครับตามลวดหนามนี่นะครับนะ พอเรามานี่นะครับเราก็ไปตามนี่เลย เนี่ยครับ เราจะไปถึงด้านหลังนะครับ ครับความลึกก็อยู่ที่60 เมตรนะครับ นี่ครับเรามานี่เลยนะนี่ครับนี่คือแนวขอบเขต เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ประมาณ2ไร่นะครับมีบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ก็ขอฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ นี่ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับตัวนี้นะนี่ครับเนี่ยครับด้านหลังเราก็จะมีรั้วลวดหนามปีนะครับผมอาจจะไม่ได้พา FC ไปนะครับมันหญ้ามันรกนะครับนะเนี่ยผมให้ดูตรงนี้นะนี่ครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นบ่อนะครับบ่อที่เขาเรียกว่า เวลาเขาปล่อยน้ำมาจากนาจากอะไรครับเนี่ยแล้วก็เป็นบ่อที่เราสามารถที่จะเก็บน้ำเอาไว้ได้นะครับเราให้แมคโครนะเนี่ยครับตัวเนี้ย เราให้แมคโครนะครับ เก็บกวาดพวกหญ้าพวกอะไรขึ้นนะครับเราจะมีเขาเรียกว่าบ่อธรรมชาติอยู่หลังบ้านเราเลยนะครับสำหรับคนที่เขาเรียกว่า ชอบที่ดินที่เป็นแบบเหมือนบ่อน้ำเป็นคลองเงี้ยครับแต่นี้จะเป็นบ่อที่เขา ขุดเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะได้เหมือนกันหมดนะนะครับของเราก็จะเหมือนกันหมดแปลงนี้นะครับ แล้วก็แปลงข้างๆครับทุกคนจะได้เป็นแบบเหมือนกันหมดนะครับ ด้านหลังที่เป็นลักษณะเหมือนกับบ่อนะเนี่ยครับ นี่ครับอันนี้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณที่อยู่ รอบๆตัวบ้านของเรานะนี่ครับ รอบๆตัวบ้านทางเจ้าของก็ปลูกต้นมะม่วงต้นกระท้อนไว้นะครับต้นขนุนนะครับ ต้นกระท้อนนะครับ นี่ครับก็ถือว่าไม่รกนะเนี่ยครับถือว่ากำลังโอเคเลยนะครับ ของเราถมให้แล้วนะครับที่ดินของเราถมให้แล้วนะครับ ถมแล้วนะครับแต่ครั้งเจ้าของอีกคำเป็นร่องเป็นอะไรไว้นะครับก็เรียกว่า ชอบสไตล์การจัดสวนอะไรเงี้ยนะครับก็เลยขุดเป็นร่องน้ำนะครับให้น้ำไหลผ่านไหลอะไรเงี้ยครับนี่คือทางเจ้าของเขาออกแบบไว้นะครับแต่ที่ดินของเราคือทั้งหมดเนี่ยคือเราถมไว้แล้วนะครับ นี่ครับด้านหลัง ทางเจ้าของก็ปลูก ก็ไผ่ไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบกินไผ่หน่อไผ่เอาไปแกงไปอะไรได้นะครับ ตรงกระไผ่เนี่ยเย็นมากนะครับ ลมพัดเย็นๆเบาๆสบายๆนะครับ นะครับตามร่องนะครับตามร่องที่ขุดไว้นะครับอันนี้ก็จะปลูก ฝรั่งไว้นะครับฝรั่งมะม่วงนะครับ แล้วก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวนี่ก็ เพิ่งจะปลูกนะครับมะพร้าว ครับแล้วก็บริเวณสวนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะครับ นะครับยังมี พื้นที่เหลือนี่ครับอันนี้สับปะรดพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับดูสีสวยดีนะครับ เนี่ยครับถือว่าโอเคนะนี่ครับเป็น บรรยากาศที่เขาเรียกว่าคนชอบสไตล์แบบอยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านสวนหน่อยๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับส่วนที่เราเห็นเป็นป่าปืนเนี่ยนะครับอันนี้คือจะเป็นบ่อนะครับเป็นบ่อ หรือว่าเราจะถมเพิ่มก็ได้นะเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ถมเพิ่มนะครับแล้วก็ เอาแมคโครให้มาปรับเคลียร์พวกหญ้าพวกอะไรออกนะครับเราจะได้ด้านหลังนะครับเราทำให้เป็นเหมือนกับ เป็นบ่อน้ำของเราเลยนะครับเพราะว่าบ่อน้ำเนี่ยครับจะเป็นเหมือนกันหมดของเราก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนเพื่อนข้างเคียงนะครับเขาก็ได้เหมือนกับเราเนี่ยครับก็จะเป็น ที่ดิน ที่มีบ่อนะครับ เพียงแค่ว่าไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรครับมันก็จะรกหน่อยนะครับเพราะว่าแปลงเนี้ยตอนที่ผมเคยมาเก็บงานเมื่อรอบแรกนะครับ ตรงบ่อเนี่ยครับทางเจ้าของเขาเคลียร์ลิงออกนะครับโอ้โหเป็นบ่อที่ น้ำใสแล้วก็ปลาเยอะด้วยนะครับพอเจ้าของเอง ไม่มีเวลามาดูแลนะครับก็เลย ปล่อยให้พวกหญ้านี่ขึ้นนะครับเพราะบ่อนี่ไม่ได้ลึกนะนะครับสังเกตจากต้นพวกนี้นะครับ จากตัวนี้นะครับนะของเราแนวเขตนะครับตรงนี้เนี่ยที่เห็นเสานะนี่ครับพอจากนี้เราไปนี่เลยนะครับปื๊ดมันนี่ครับ นี่ครับไปนี่ก็ ด้านหน้านี่คือถนนนะครับ เนี่ยครับส่วนนี้ก็เราก็ถมให้หมดแล้วนะครับ เราสามารถที่จะปลูกบ้านได้เลยนะครับ ถมสูงกว่าถนนหน่อยนึงด้วยนะครับถนนคอนกรีตด้านหน้านะครับแล้วก็ของเราน้ำไม่ท่วมนะนี่ครับ นะครับส่วนนี้นะครับเรายังสามารถที่จะปลูกบ้านได้อีกหนึ่งหลังนะสำหรับคนที่จะ ปลูกบ้านอยู่นะครับบ้านโน้นอีกหลังหนึ่งนะครับของเราปลูกอีกหลังหนึ่งก็ยังได้นะครับเพราะว่าหน้ากว้าง72นะครับยังสามารถที่จะแบ่งคนละครึ่งกับเพื่อนๆได้นะครับหรือว่ากับ พี่น้องได้นะครับอย่างเนื้อที่2ไร่2งานนะครับก็แบ่งกันไปคนละครึ่งนะครับก็ยังได้หน้ากว้างตั้ง30กว่าเมตรนะครับก็ถือว่าโอเคนะนี่ครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับก็นัดผมล่วงหน้านะครับเพราะว่าถ้านัดล่วงหน้านะครับบางทีทางเจ้าของถ้า มาเปิดประตูได้นะครับ FC ผมก็ได้เข้ามาดูด้านในได้นะครับแต่พอบางทีตอนเจ้าของอย่างที่บอกคือแก อยู่คนละที่นะครับ นี่ครับของเราตรงนี้นะนี่ครับแนวเขตของเรานะครับ เนี่ยครับนี่คือบริเวณโซนด้านหน้านะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็ขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลง2ไร่2งาน80ตารางวานะครับพร้อมบ้าน1หลังนะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับของเราถมให้แล้วเรียบร้อยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่3.5 ล้านนะครับถ้าท่านใดชอบสนใจก็มาต่อรองกันนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ